สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 21 เดือน 4 ปี 2025 วันนี้เวลาที่สามารถรับอั่งเปาฟรีได้ก็คือ 22นาฬิกา5นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 21 ในวันนี้คือคำว่า สัตว์เลี้ยง การบอกโค้ดในแต่ละวัน มันบอกเวลา มันบอกช่วงไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย พี่เขาบอกช่วงท้ายคลิป ในบางวันพี่อาจจะบอกต้นคลิป ในบางวันพี่อาจจะบอกกลางคลิปก็ได้ ส่วนโค้ดอั่งเปาแน่นอนค่ะ โค้ดอั่งเปาแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน ส่วนเวลาอาจจะตรงกับวันก่อนได้ เนี่ย บางคนชอบจำ แล้วก็ชอบจำเวลา แล้วก็ชอบเอาโค้ดเก่ามาใส่ แล้วเราก็จะมาบอกว่าทำไมมันไม่ได้ อย่างเงี้ย ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามารับชมกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ